สวัสดีค่ะ พบกับทรายจาก amSiNE Channel ค่ะ เรามา summon กันต่อเลย ตอนนี้ทรายช่วยน้องเดจาวูบางชิ้นส่วนมาได้แล้วนะคะ จากMissing Rescue เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรยังช่วยไม่เสร็จแหละ แต่ว่าชิ้นส่วนอ่ะมันได้ครบ100พอดี อันนี้นะที่ทรายไปช่วย น้องก็คือยังโดนช่วยออกมาไม่หมด แต่ว่าชิ้นส่วนก็คือมันเก็บรายทางไง มันก็ได้ไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือชิ้นส่วนมันมาแล้ว มันก็คือขึ้นมาเนี่ย 80/100 เท่าที่ช่วยเนาะ สู้ไป 13 ครั้งทับ 15 นะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยเขาให้อีเวนต์เลยเพราะว่าทรายมีตัวออฟอยู่แล้วด้วยแหละ มันก็เลยครบพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องสู้ต่อแหละ ก็ถือว่าเป็นตัวเก็บชิ้นส่วนที่ขาดหายได้ดีนะคะสำหรับ Missing Dragon Rescue Beta แล้วปะใช่ไหมยังเป็น Beta อยู่ไหมโอเค ยังคาด Beta อยู่ยังไม่ได้ใช้จริง อาจจะเอาออกบ้างอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าทางเกมคิดว่ามัน work อยู่ไหมนะกับระบบเกม แต่สำหรับเราเราชอบ เพราะว่ามันเริ่มปลดล็อกได้หลายเลเวลแล้วนะคะ เพราะว่าตัวที่เราแบบขาดมันก็จะขาดแค่ไม่กี่อัน บางทีเรา trade มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะได้แบบเยอะขนาดนั้นนะบางทีแบบ trade แบบต้อง trade บ่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยด้วย ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบสิ่งที่เราหามาได้จากนอกจากอีเวนต์จาก trade ก็คือมาเก็บเองด้วยเพื่อรวบรวมง่ายขึ้น โอเคค่ะ กด DejaVu Dragon เลยเนาะ อันนี้เป็น Rarity R นะคะ แล้วก็อยู่ใน3ธาตุไฟไฟฟ้า แล้วก็ตัว War หรือว่าสงครามนั่นเอง กดเลย ก็จะ colorful มากเลย แต่จริงๆ คือเราชอบตอนโตมาก เพราะว่าสีมันแบบเรืองๆ อยู่ที่ตั้งแต่กลางลำตัวแบบตัวบนลำตัวอย่างเงี้ยจนถึงหางเลยอะสวย โอเค สวยอย่างเดียวอะไม่บอกว่าเออทำไมถึงแบบเออเก่งก็เปล่าสวยอะโอเคค่ะ ก็เดี๋ยวรอกันนะ ประมาณ 16 ชั่วโมงกับอีก 59 นาทีนั่นเอง
โอเคค่ะ เดจาวูเรียบร้อยแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ไข่ขึ้นมาแบบนี้นะ เห็นกันไหม ก็คือถ้าเห็นสัญลักษณ์ขึ้นฟ้าว่าเป็นรูปไข่หรือว่ารูปดาวหรือว่ารูปอะไรนะ ออฟอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้นไม้ได้แจ้งเตือนเราแล้วนะคะ ว่าให้มาเก็บด่วนนะคะ <laughs> ประมาณนั้น โอเค ตอนนี้มี Space Being รอแฮะ เนี่ยชอบจังหวะนี้จังรูดลงมา เรียบร้อยเดจาวูนะคะ เดี๋ยวเราต้องเจอกันแน่นอน กดเลยนะคะ เรา hatch เลย มังกรอยู่ใน Rarity R นะคะ Flame Electric แล้วก็ War อันนี้น่าสนใจในการเอาไปสู้ ก็จะได้ช่วย clan ฟักไข่ด้วย เพราะว่ามีภารกิจฟักไข่กันอยู่เนาะ ก็เต็มเต็มแล้วเนี่ย คือ 5 ที่คือเต็มหมด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ายังไงอีกประมาณ 23 ชั่วโมงค่ะ
โอเคค่ะ ถึงคราวของน้องเดจาวูแล้วที่เรา summon มาเนาะจากฝั่งต้นไม้ Tree of Life นะคะ ตอนนี้ทรายจะฟักไข่หรือว่า Hatching Egg ตามภารกิจของ clan ตอนนี้ด้วยนะคะ ก็จะได้ตัว point ไปช่วย clan ด้วย คราวนี้น้องเดจาวูเนี่ยเป็น Rarity Element 3 ธาตุนะคะ มาจากธาตุ Flame Electric แล้วก็ Wall อันนี้ทรายได้มาจากตัวRescue ค่ะ ใช่ ไปช่วยมา โอเค ก็เป็นตัวที่2แล้วที่ช่วยหลังจากที่ทรายช่วย น้อง ที่ลงคลิปไปชื่อน้องอะไรนะ สีสีอ่ะ เดี๋ยวเอาไปดู แล้วก็ลืมจริงๆนะเนี่ย โอเคค่ะ เป็นมังกรตัวที่ 160 ของเราแล้วนะคะ ก็น้องสวย ถ้าสมมุติว่าพาน้อง เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน จริงๆอ่ะ อยากให้ไปอยู่ในช่วงที่เอาไว้สู้ได้ ก็เลยจะพยายามพามาอยู่ที่ที่เดียวกันให้หมดเนาะ มาอยู่ที่นี่ <laughs> ตัวเล็กเป็นพยาธิมากเลย <laughs> ขอโทษ จิ๋วมาก คือเหมือนพยาธิจริงๆนะ มาน้ำ เอามาน้ำก็ได้นิดนึง เดี๋ยวจะเป็นการบูลลี่น้อง ตอนเด็กๆนะคะ ก็ยังไม่มีไฟ ยังไม่มีอะไรสวยงาม เราชอบตอนโตมาก เดี๋ยวดูนะ อันนี้โตแล้วก็จะ เกือบเป็นเลข8แล้วนะ เกือบจะเป็น infinity แล้วนะ โตเห็นป้าคือสวยเพราะว่าตัวรอบๆนะคะ ข้างหลัง โอ้ยเป็น infinity จริงๆด้วย คือรอบๆข้างหลังอะเป็นไฟ คือดูดีเลยอะแล้วก็3ธาตุด้วยนะ เอาไว้สู้ได้นะ ก็เลี้ยงไว้นะคะ สักประมาณ จริงๆก็จะเอาไว้สู้ก็ จะเต็มไปเลย แต่ว่าตอนนี้มีภารกิจ Heroic Raid อยู่ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ต้อง เลี้ยงเยอะขนาดนั้นนะคะ เอาไว้สู้แบบ ช่วยทำภารกิจของ Heroic Raid ก่อน ประมาณนี้ค่ะสำหรับเดจาวู โอ้ลืมไปดูเลยว่าน้องเดจาวูถ้าอยู่ในเกาะเห็นป้าสวยไหม เนี่ยจะมีตรงนี้ด้วย จะไปอยู่กับเกาะ น้องวอทั้งหลายแหล่นะคะ ตอนนี้วอก็เยอะมาก ตอนนั้นผสมผิดไง แล้วก็ วอ วอ แล้วก็วอนะ ประมาณนั้น โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ จากกันไปด้วยเดจาวูดราก้อนนะคะ อย่าลืมไปใช้ Missing Rescue นะไซช่วยตัวแรกก็คือตัวนี้นั่นเองนี่ จำชื่อน้องไม่ได้ได้ยังไง เราอุตส่าห์เกณฑ์ทั้งอำเภอไปช่วยน้องนะคะ อันนี้น้องชื่อ Equinox ใช่ ชื่อมันอ่านยาก สักเลเวล15พอเป็นพิธีนะคะ ก็นั่นแหละ ไปช่วยมาแล้ว ก็สังเกตได้ว่าช่วยมามีแต่ตัวที่เป็นแบบ เนี่ย เป็นตัวที่แบบไม่มี เป็นตัวที่แบบลอยๆ เป็นดุยๆ ไม่ใช่ไส้เดือน โอเค <laughs> ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ เย้